สื่อญี่ปุ่นออกบทความเหตุใดบริกจึงดึงดูดใจประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ญี่ปุ่นต้องรักษาความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านที่เป็นกลาง โดยบทความนี้เขาได้อ้างถึงประเทศไทยด้วยนะฮะ กับประเทศมาเลเซีย ว่าอะไรที่ทำให้เราสนใจที่จะเข้าร่วมกลุ่ม BRICS แล้วญี่ปุ่นควรทำอย่างไร ต่อการขยายอิทธิพลของกลุ่ม BRICS ที่นำโดยจีนและรัสเซีย มาดูกันครับว่าสื่อญี่ปุ่นเขาจะวิเคราะห์ไว้ว่าอย่างไร บทความนี้มาจากสำนักข่าว Japan News เดี๋ยวแอดจะสรุปให้ฟังนะฮะ ไทยและมาเลเซียกำลังสนใจจีนและรัสเซียหรือไม่ สองประเทศกำลังสนใจที่จะเข้าร่วมกลุ่ม BRICS ซึ่งเป็นกลุ่มเศรษฐกิจเกิดใหม่ที่มีจีนและรัสเซียเป็นผู้นำ สมาชิกของกลุ่มที่เรียกว่า Global South Global South เนี่ยหมายถึงกลุ่มประเทศที่มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคมต่ำกว่านะฮะ ประเทศไทยและมาเลเซียยังคงรักษาท่าทีที่เป็นกลาง โดยการสร้างสมดุลด้านหนึ่งกับตะวันตก อีกด้านหนึ่งกับจีนและรัสเซีย แม้จะมีสถานการณ์ความวุ่นวายระหว่างประเทศก็ตาม ประเทศไทยได้ยื่นคำร้องขอเข้าร่วมกลุ่ม BRICS เมื่อเดือนมิถุนายน ส่วนมาเลเซียยื่นใบสมัครเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา กลุ่ม BRICS มีกำหนดจัดประชุมสุดยอดที่รัสเซียในเดือนนี้ คาดว่าจะมีประเทศที่สนใจเข้าร่วมเพิ่มเติม ไทยและมาเลเซียอาจได้รับอนุมัติให้เข้าเป็นสมาชิกในการประชุมในครั้งนี้ แล้วจุดประสงค์ของไทยกับมาเลเซียคืออะไรในการเข้าร่วมกลุ่ม BRICS ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทั้งสองประเทศมีความมุ่งมั่นที่จะเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจให้แข็งแกร่งขึ้น กับสมาชิก BRICS 5 ประเทศหลัก ได้แก่ บราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้ ที่มีประชากรรวมกันคิดเป็น 40% ของประชากรโลก และประมาณ 25% ของ GDP รวมทั้งโลก มาเลเซียมีอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ที่เติบโต อาจต้องการดึงดูดความสนใจและความร่วมมือกับบริษัทจีน ส่วนไทยก็ต้องการฟื้นฟูอุตสาหกรรมยานยนต์ที่ซบเซา โดยอาศัยความร่วมมือจากกลุ่มบริกเช่นกัน ความเคลื่อนไหวของทั้งสองประเทศ แสดงให้เห็นว่าพวกเขาคำนึงถึงความสำคัญในผลประโยชน์ของประเทศเป็นหลัก ซึ่งสามารถมองได้ว่าเป็นการกระทำที่มีพื้นฐานมาจากแนวคิดเรื่อง ความเป็นอิสระเชิงกลยุทธ์ มีความเป็นไปได้สูงว่ามีการสนับสนุนอย่างแข็งขันจากจีนและรัสเซีย จีนได้เสนอให้ขยายจำนวนสมาชิกบริกส์และรัสเซียก็เห็นด้วย ในการประชุมสุดยอดบริกส์เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ได้มีการตัดสินใจเพิ่มจำนวนสมาชิกอีก 6 ประเทศ ได้แก่ อียิปต์ อิหร่าน ซาอุดิอาระเบีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ อาร์เจนตินา และเอธิโอเปีย จีนและรัสเซียมีความต้องการที่จะเพิ่มจำนวนสมาชิกต่อไป และทำให้บริกส์กลายเป็นแรงต่อต้านต่อสหรัฐอเมริกาและยุโรป บริกส์เริ่มต้นขึ้นเมื่อปี 2000 เป็นกรอบสำหรับความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่าง 5 ประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างโดดเด่นในขณะนั้น แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา บริกส์กลายเป็นพันธมิตรทางการเมืองที่นำโดยจีนและรัสเซีย 1 เดือนหลังจากการต่อสู้ระหว่างอิสราเอลและกลุ่มติดอาวุธอิสลามฮามาสเริ่มต้นขึ้นเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ได้มีการจัดประชุมสุดยอดพิเศษทางออนไลน์ ซึ่งประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินได้เน้นย้ำว่า ประเทศในกลุ่มบริกส์สามารถมีบทบาทสำคัญได้ ซึ่งเป็นสัญญาณว่าประเทศในกลุ่มบริกส์ยืนเคียงข้างปาเลสไตน์ที่ประสบความเดือดร้อนอย่างมากจากการต่อสู้ และกำลังพยายามดึงดูด Global South ที่มีประเทศที่มีประชากรเป็นมุสลิมจำนวนมาก ซึ่งต่างจากสหรัฐอเมริกาและยุโรปที่สนับสนุนอิสราเอล มีรายงานว่าสหรัฐอเมริกาและยุโรปไม่ได้มองว่าบริกส์เป็นคู่แข่ง แต่พวกเขาก็ไม่อาจมองข้ามความกังวลได้ หากแนวโน้มการขยายตัวของบริกส์ที่นำโดยจีนและรัสเซียอาจส่งผลต่อการแบ่งแยกขั้วโลก สมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งรวมถึงประเทศไทยและมาเลเซีย กำลังพยายามสร้างสมดุลต่อภัยคุกคามด้านความมั่นคง ที่เกิดจากจีนในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก โดยการรักษาความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาและยุโรป ซึ่งเห็นได้จากการยกระดับความสัมพันธ์ของอาเซียน กับสหรัฐอเมริกาเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์แบบรอบด้านในปี 2022 แต่อย่างไรก็ตามนะฮะ ปัญหาคือไม่มีความก้าวหน้าอะไรเกิดขึ้นตั้งแต่นั้นมา สหรัฐอเมริกาดูเหมือนจะมีแนวทางต่ออาเซียนที่น้อยไปหน่อย หากอดีตประธานาธิบดีอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งมีแนวโน้มที่ละเลยอาเซียนในช่วงที่เขาดำรงตำแหน่งครั้งแรก ได้รับเลือกตั้งกลับมาอีกครั้ง ก็อาจจะเป็นตัวเร่งให้สมาชิกอาเซียนเข้าร่วมกลุ่มบริกเพิ่มเติมในอนาคต นอกเหนือจากไทยและมาเลเซียแล้ว ก็ยังมีเวียดนามด้วยที่สนใจที่จะเข้าร่วมกลุ่มบริกส์ ญี่ปุ่นซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศสมาชิกอาเซียน สามารถมีบทบาทสำคัญในสถานการณ์นี้ได้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่า ญี่ปุ่นสามารถร่วมมือในการรักษาเสถียรภาพในภูมิภาค โดยอิงจากประวัติการมีส่วนร่วมในการพัฒนาของแต่ละประเทศ อย่างไรก็ตาม ญี่ปุ่นจะต้องไม่ทำผิดพลาดในแนวทางของตน ในขณะที่ญี่ปุ่นมีค่านิยมและอุดมการณ์ด้านประชาธิปไตยร่วมกับสหรัฐอเมริกาและยุโรป แต่ก็ไม่ควรพยายามบังคับค่านิยมเหล่านี้ให้กับประเทศเพื่อนบ้านในเอเชีย เขาหมายถึงว่า ญี่ปุ่นจะต้องรู้ว่าควรจะคบกับแต่ละประเทศยังไงนะฮะ เพราะแต่ละประเทศในอาเซียนเนี่ยก็มีค่านิยมทางการเมืองและสังคมที่แตกต่างกัน ญี่ปุ่นควรพิจารณาสถานการณ์ของแต่ละประเทศและสร้างความสัมพันธ์ที่เหมาะสม เพื่อไม่ให้ประเทศเหล่านั้นมุ่งเน้นไปที่จีนและรัสเซียเพียงอย่างเดียว การเดินทางต่างประเทศอย่างเป็นทางการครั้งแรกของนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของญี่ปุ่น ชิเกรุ อิชิบะ คือการเข้าร่วมการประชุมสุดยอดที่เกี่ยวข้องกับอาเซียนที่ลาวในสัปดาห์นี้ แม้ว่าจะเป็นความบังเอิญ แต่ก็เหมือนกับว่ามันแสดงให้เห็นว่าการสร้างความสัมพันธ์กับอาเซียน เป็นความสำคัญอันดับแรก สำหรับนายกรัฐมนตรีคนใหม่ นโยบายทางการทูตของเขาจะถูกทดสอบตั้งแต่เริ่มต้น เอาล่ะ นี่ก็เป็นบทความการวิเคราะห์จากสื่อญี่ปุ่นนะฮะ ถึงความเคลื่อนไหวของกลุ่ม BRICS ที่มีต่ออาเซียน แล้วก็มีไทยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ การแปลภาษาเป็นการใช้โปรแกรมแปลภาษา อาจแปลผิดพลาดไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้สื่อสาร ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ